สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับนี่ก็คือดวงดาวพฤหัสย้ายวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นยังไงมาฟังกันนะครับดาวพฤหัสของชาวลัคนาราศีกันย์เป็นดาวเจ้าของบ้านครอบครัวแล้วก็คู่ครองนะครับจะย้ายจากช่องโรคภัยเข้าสู่ช่องความเจริญในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องความเจริญเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์เรียกว่ามีโชคใหญ่นะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนครอบครัวนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงต่างๆความเข้มแข็งทางครอบครัวแล้วก็ความเข้มแข็งทางด้านการเงินด้วยฉะนั้นพอเข้าสู่ช่องความเจริญเนี่ยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับก็จะมีความประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอีกทั้งดาวพฤหัสของชาวลัคนาราศีกันย์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยฉะนั้นแล้วด้านคู่ครองก็ส่งผลดีนะครับมีคู่ครองที่จะดันให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จได้หรือมีเงินมีความเจริญยิ่งขึ้นนั่นเองฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะฮะชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยดาวพฤหัสเองยังเป็นดาวเกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยฉะนั้นแล้วใครที่ยังอยู่ในช่วงวัยเรียนชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะมีเรื่องของการศึกษาที่ส่งผลดีนะครับอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะไปเรียนไปศึกษาก็ได้หรือแม้แต่จะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับหรือไปกันทางครอบครัวนี่แหละซึ่งอีกด้านหนึ่งชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยฉะนั้นคู่ครองอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้และยิ่งถ้าใครมีดาวที่เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสหรือหมายเลขห้านะครับก็จะส่งผลดีมากๆเลยเช่นหมายเลขหนึ่งถ้าคุณมีหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ต้องถือว่าคุณเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่มีความโดดเด่นพอไปอยู่ในเรือนความเจริญแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นเลยแล้วพอดาวพฤหัสเข้ามาทับเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนความเจริญของคุณจะยิ่งเจริญขึ้นไปแต่ถ้าคุณมีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าความเจริญของคุณได้มาค่อนข้างยากกว่าที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสักครั้งหนึ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากยากเย็นพอดาวพฤหัสมาเจอเนี่ยมันเจอเรื่องดีแน่นอนนะครับคุณจะมีการเดินทางคุณจะมีเรื่องการที่ประสบความสำเร็จแน่นอนเพียงแต่ว่าดาวเสาร์หรือหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณเองค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ลำบากและที่สำคัญผู้ใหญ่เนี่ยแหละนะฮะจะทำให้ความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่มีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณมีหมายเลขอะไรเนี่ยคุณสามารถที่จะไปผูกดวงได้ในไลน์นี้นะครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ตรงนี้แหละนะครับก็จะได้รู้ว่าคุณมีหมายเลขอะไรอยู่ตรงนี้นะหรือว่ามีหมายเลขเจ็ดหรือหมายเลขหนึ่งอยู่ถ้าคนที่รู้อยู่แล้วนะครับก็สามารถไปผูกดวงได้นะครับไปผูกดวงเพื่อดูความหมายของดวงของคุณได้นะใช้ฟรีนะครับ สาม สิบ วัน หลังจาก สามสิบ วันไม่ใช้ไม่เป็นไรนะครับไม่มีการเสียเงินอะไรทั้งสิ้นนะมันเป็นการแค่ไปใช้ระบบใน ไลน์ นะใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปก็ไปลองใช้กันดูนะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวที่ดีของชาวกันเลยนะครับพอมาอยู่ในเรือนสุภะแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ความรู้ต่างๆพวกนี้นะก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนื้อแท้ก็จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่แล้วก็ความสำเร็จแล้วก็คู่ครองและครอบครัวนะครับของเหล่านี้เนี่ยจะค่อนข้างดีเลยเพราะว่าพอเข้ามาอยู่ในเรือนความเจริญแล้วมักจะมีเรื่องสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณจริงๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับก็ไปใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับใช้แค่ สามสิบ วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง สามสิบ วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัคร ง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา